เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจได้เข้าตรวจค้นร้านนวดสปาแห่งหนึ่งย่านสีลม หลังจากสืบทราบว่าร้านดังกล่าวเปิดให้บริการนวดเพื่อบังหน้า แต่ลักลอบค้าบริการทางเพศ โดยเจ้าหน้าที่ได้วางแผนเข้าจับกุม มีหญิงสาวแสดงตัวเป็นผู้ดูแลร้านและพนักงานหญิงนวดสปาสารภาพว่า มีการลักลอบค้าประเวณีจริง หากลูกค้าต้องการบริการทางเพศด้วยจะมีการคิดเงินเพิ่ม
การค้าประเวณีคืออะไรเหรอครับแม่ การค้าประเวณีคือการซื้อขายบริการทางเพศ คนซื้อและคนขายอาจจะเป็นคนละเพศหรือเพศเดียวกันก็ได้ และคนซื้อจะจ่ายเงินหรือให้ผลประโยชน์อย่างอื่นแก่คนขาย โดยส่วนมากสาเหตุที่คนจะเลือกค้าประเวณี เพราะปัญหาความยากจน รายได้ไม่พอเลี้ยงตัวเองและครอบครัว จากที่เห็นตามข่าวทุกวันนี้ คนที่เข้าสู่การค้าประเวณีมักจะอายุน้อยลง ที่สำคัญนะ มักจะอยู่ในรูปแบบการค้าประเวณีแอบแฝง เอ๊ะแล้วการค้าประเวณีแอบแฝงคืออะไรเหรอครับแม่ การค้าประเวณีเนี่ยหลักๆจะแบ่งเป็นการค้าประเวณีโดยตรง คือการที่ผู้ค้าประเวณีออกมารอติดต่อลูกค้าด้วยตนเอง และผู้ซื้อก็จะรู้ว่าสามารถติดต่อกับผู้ค้าได้ในสถานที่ใด เช่น สวนสาธารณะ มุมถนน ชายหาด ย่านแหล่งท่องเที่ยวบันเทิง ส่วนการขายบริการในรูปแบบแอบแฝง คือผู้ค้าประเวณีประกอบอาชีพอื่นบังหน้า แต่มีการแฝงการขายบริการทางเพศ เช่น นวดแผนโบราณ หรือสปา พริตตี้ นางแบบ ส่วนใหญ่การค้าประเวณีแอบแฝงก็จะพบได้ตามสถานที่ทั่วไป เช่น ผับ บาร์ สถานอาบอบนวด โรงแรม ร้านอาหาร ร้านนวดแผนไทย หรือร้านคาราโอเกะ นอกจากนี้ยังมีการโพสต์ขายบริการทางเพศในสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่นับวันจะมีเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย อาชีพอื่นมีตั้งเยอะ ทำไมต้องมาค้าประเวณีด้วยครับแม่ ผู้ค้าประเวณีบางคนก็เคยทำอาชีพอื่นๆมาแล้วจ้ะ แต่เขาก็ยังมีรายได้ไม่เพียงพอจุนเจือครอบครัว บางคนต้องรับผิดชอบหาเลี้ยงครอบครัวเพียงลำพัง และก็ยังมีอีกหลากหลายปัจจัยที่แตกต่างกันไปอีกจ้ะ เช่น ตกงาน ว่างงาน ไม่ได้เรียนต่อ มีหนี้สิน มีปัญหาครอบครัว ถูกล่อลวง ค่านิยมทางวัตถุ นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชน ที่ผู้ค้าประเวณีมองว่าเป็นสิทธิในร่างกายของตน ถ้าสมัครใจก็ควรจะทำได้โดยไม่ผิดกฎหมาย และควรได้รับการคุ้มครองสิทธิและสวัสดิการตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานไม่ต่างจากอาชีพอื่นๆจ้ะ การค้าประเวณีผิดกฎหมายด้วยเหรอครับ ต้องรับโทษยังไงบ้าง ถ้าการค้าประเวณีหรือการขายบริการทางเพศมีลักษณะของการกระทำที่ระบุไว้ในพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พ.ศ. 2539 ก็มีความผิดจ้ะ และผู้ที่เกี่ยวข้องก็มีความผิดด้วยเช่นกันนะ ครับ แล้วกฎหมายฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร มีสาระสำคัญยังไงบ้างครับ แม่ว่าเราลองถามจากเจ้าหน้าที่พม.น่าจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเราได้ ดีไหมจ๊ะ
พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พุทธศักราช 2539 มีสาระสำคัญดังนี้ 1. มีมาตรการกำหนดโทษและคุ้มครองผู้ที่ค้าประเวณี โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่อาจถูกล่อลวง 2. กำหนดโทษผู้แสวงหาผลประโยชน์จากการค้าประเวณี รวมถึงผู้ที่มีส่วนรู้เห็นให้ผู้อยู่ในความปกครองไปค้าประเวณี 3. เปิดโอกาสให้ผู้ค้าประเวณีได้รับการอบรม ฟื้นฟูจิตใจ รักษาโรค อบรมและพัฒนาอาชีพ ตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิต 4. มีคณะกรรมการคุ้มครองและพัฒนาอาชีพ และคณะกรรมการคุ้มครองและพัฒนาอาชีพประจำจังหวัด เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนงานด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการค้าประเวณีในระดับประเทศ และระดับพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพ 5. ให้อำนาจหน้าที่คณะกรรมการในการกำหนดแนวทางการคุ้มครองและพัฒนาอาชีพ และประสานความร่วมมือทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมที่เกี่ยวข้อง
สถานที่สำหรับคุ้มครองและพัฒนาอาชีพอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ก็มีสถานแรกรับ และสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพค่ะ สถานแรกรับจะมีไว้สำหรับรับตัวไว้เป็นการชั่วคราว เพื่อพิจารณาวิธีการคุ้มครองและพัฒนาอาชีพให้เหมาะสมสำหรับแต่ละบุคคล ส่วนสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพ จะรับตัวต่อจากสถานแรกรับ เพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพ และให้การอบรมฟื้นฟูจิตใจ รักษาโรค ฝึกอบรมและพัฒนาอาชีพ ตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ค้าประเวณี โดยสถานแรกรับ และสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพ ในสังกัดกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว จะมีทั้งหมด 4 แห่งค่ะ
มีหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้าประเวณี หรือถ้าผู้ค้าประเวณีประสบปัญหาความเดือดร้อนจะติดต่อขอรับความช่วยเหลือได้จากที่ไหนบ้างครับ
สำหรับผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคม หรือผู้ค้าประเวณีที่ต้องการฝึกอาชีพ เพื่อเป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพ สามารถติดต่อศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว เพื่อเข้ารับการฝึกอาชีพโดยไม่มีค่าใช้จ่าย และหากพบเห็นผู้ที่ถูกล่อลวงไปค้าประเวณี สามารถแจ้งสายด่วน 1300 ศูนย์ช่วยเหลือสังคม กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สามารถศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พุทธศักราช 2539 ได้ที่นี่ กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว โดยกองคุ้มครองและพัฒนาอาชีพ